คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสูตร มาครบ2ตัวล่าง ซึ่งเป็นสูตรที่2นะครับ ที่ลุงเนียงจะลงให้ท่านผู้ชม ไปพิจารณานะครับ ซึ่งสูตรแรกนั้นลุงเนียงก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นสูตรที่2ลงไปแล้วก็จะนำสูตรที่1นั้นมาเทียบให้ท่านผู้ชม ได้ ชมด้วยนะครับแล้วก็จะได้นำไปพิจารณาดูว่า มันมีเลขตรงใจหรือเปล่านะครับ นะครับวิธีคำนวณนั้นก็ไม่ยากนะครับ ก็ บวกเลขหลายตัวหน่อยก็จำ ให้แม่นๆก็แล้วกันนะครับท่านที่จะเอานำไปทำนะครับมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับ ก็ ตั้งรางวัลที่1ลงไปทั้ง6ตัวเลยนะครับแล้วก็3ตัวหมุนครั้งที่1 3ตัวหมุนครั้งที่2แล้วก็3ตัวหมุนครั้งที่4นะครับ ก็ตั้งลงไป การคำนวณนะครับ ก็เอาหลักร้อย2ครั้งนะครับ บวก หลัก10 2ครั้งแล้วก็บวกหลักร้อย3ตัวหมุนครั้งที่1 1ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวหมุนครั้งที่2 1ครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วย3ตัวหมุนครั้งที่4 1ครั้งแล้วก็บวก7คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้นำผลลัพธ์มา บวก1บวก1แล้วก็บวก1แล้วก็บวก4แล้วก็บวก1นะครับอันนี้จำไว้ให้ดีนะครับ โดยเฉพาะขั้นตอนการบวกนี้นะครับท่านต้องจำไว้ให้ดีนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาบวกกันเลยนะครับ 6 2ครั้งก็คือ2นะครับ0 2ครั้งก็คือ0เหมือนเดิม2บวก9เป็น11 11บวก9เป็น20 20บวก3เป็น23 23บวก7ก็เป็น30นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0นั่นเองนะครับ0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก4ได้7 7บวก1ก็ได้8นะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก7 8นะครับ7 8มาดูว่า7 8มีไหมอ่ะ7มีนะครับแล้วก็8ก็มีนะครับก็เข้า ทั้ง2ตัวนะครับมาทั้ง2ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ6 2ครั้งก็คือ2 2 2ครั้งก็คือ4นะครับ2บวก4เป็น6 6บวก5เป็น11 11บวก5เป็น16 16บวก9เป็น25 25บวก7ก็เป็น32นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2 2บวก1ก็ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก4ก็ได้9 9บวก1ก็ได้0นะครับ ต่อมา2ตัวล่างก็ออก สู่90นะครับ90ก็มาดูว่ามี90ไหมครับ9มีนะครับ แล้วก็0ก็มีนะครับ ก็มาครบทั้ง2ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ4 2ครั้งก็คือ8 8 2ครั้งก็คือ6 8บวก4 8บวก6เป็น14 14บวก1เป็น15 15บวก8เป็น23 23บวก7ก็เป็น30 30บวก7ก็เป็น37นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้0 0บวก4ได้4 4บวก1ก็ได้5นะครับ ต่อมา2ตัวล่างก็ออก7 9นะครับ7 9แล้ว9มีไหมครับมาไหมครับ7มานะครับ9ก็มาครบทั้ง2ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ5 2ครั้งก็คือ0 9 2ครั้งก็คือ8 0บวก8ได้8 8บวก7เป็น15 15บวก7เป็น22 22บวก0ก็เป็น22 22บวก7ก็เป็น29นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ9 9บวก1ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก4ได้6 6บวก1ก็ได้7นะครับ ต่อมา2ตัวล่างก็ออก1 7นะครับ1 7เรามาดูว่า มาครบไหมก็1มานะครับ แล้วก็7ก็มานะครับก็มาครบทั้ง2ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ1 2ครั้งได้2 1 2ครั้งได้2 2บวก2เป็น4 4บวก1ก็เป็น5 5บวก7เป็น12 12บวก4เป็น16 16บวก7ก็เป็น23นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก4ได้10ก็คือ0 0บวก1ก็ได้1นะครับต่อมา2ตัวล่างก็ออก60นะครับ60ก็6มานะครับ0มานะครับ ก็มาครบทั้ง2ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ6 2ครั้งก็คือ2 9 2ครั้งก็คือ8 2บวก8ก็เป็น10 10บวก8ก็เป็น18 18บวก7ก็เป็น25 25บวก0ก็เป็น25 25บวก7ก็เป็น32นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก4ได้9 9บวก1ก็ได้0นะครับ ต่อมา2ตัวล่างก็ออก4 2นะครับ4 2แล้วเรามาดูว่า4 2มีไหมนะครับ เอา4มีนะครับ2มีนะครับ ก็มาครบทั้ง2ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ5 2ครั้งก็คือ0 9 2ครั้งก็คือ8 0บวก8ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2เป็น9บวก3เป็น12 12บวก4เป็น16 16บวก7ก็เป็น23นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก4ได้10ก็คือ0 0บวก1ก็ได้1นะครับ ต่อมา2ตัวล่างก็ออก3 1นะครับ เอาแล้วเรามาดู 3 มาไหมนะครับ 3 มานะครับ 1 มาไหม1 มานะครับ ก็มาครบทั้ง2ตัวนะครับ สถิตินั้นลุงเนียงทำให้ดูวันนี้10 งวดนะครับ10 งวด ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาดูนะครับ เอามาดูงวดต่อมานะครับ5 2 ครั้งก็คือ0 0 2 ครั้งก็คือ0 0บวก0ได้0 0บวก4ได้4 4บวก0ได้4 4บวก6ได้10 10บวก7ก็เป็น17นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้0 0บวก4ก็ได้4 4บวก1ก็ได้5นะครับ ต่อมา2ตัวล่างก็ออก8 9นะครับ แล้วเรามาดู8มาไหม8มา9มาไหม9มานะครับก็มาครบทั้ง2ตัวนะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับ5 2 ครั้งก็คือ0 0 2 ครั้งก็คือ0อีกนะครับ0บวก0ได้0 0บวก8ได้8 8บวก9เป็น17 17บวก7ก็เป็น24 24บวก7ก็เป็น31นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก4ก็ได้8 8บวก1ก็ได้9นะครับ ต่อมา2ตัวล่างก็ออก2 1นะครับ งวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วเรามาดู2มาไหมนะครับ2มานะครับ1มาไหม1มานะครับ ก็มาครบทั้ง2ตัวนะครับ ทีนี้มาดู งวดประจำวันที่1เดือนสิงหาคม 2567 นะครับซึ่งผลการคำนวณลุงเนียงได้เขียนไว้แล้วนะครับ แต่เรามาคำนวณดูอีกครั้งว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ3 2 ครั้งก็คือ6 3 2 ครั้งก็คือ6 6บวก6เป็น12 12บวก3เป็น15 15บวก0ก็เป็น15 15บวก8ก็เป็น23 23บวก7ก็เป็น30นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก4ได้7 7บวก1ก็ได้8นะครับ และแล้ว เลขมาครบ2ตัวล่างเลขที่ได้ก็คือ0 1 2 3 7 8 นะครับ ทีนี้เรามาดูเทียบ2สูตรนะครับว่า จะเหลือเลขอะไรนะครับ2สูตรมาดูสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ได้ 2 3 6 9 0 1 นะครับสูตรนี้ได้ 0 1 2 3 7 8 นะครับ เราลองมาเขียนดูแล้วก็ เทียบชนกันดูนะครับ สูตรที่1เขียนลงไปก่อน มา ครบ ล่าง2สูตร2สูตรนะครับ สูตรที่1สูตร1สูตร2สูตรที่1ได้ นี่นะครับ2 3 6 9 0 1 2 3 6 9 0 1สูตรที่2ได้ 0 1 2 3 7 แล้วก็8นะครับ เรามาหาตัวชนกันนะครับเพื่อจะให้เลขมันเหลือน้อยลงนะครับ ก็2มีตัวชนไหมครับ2มีนะครับ3มีนะครับมี3ชน6ไม่ชน9ไม่ชน0ชน1ชน7ไม่ชน8ไม่ชนนะครับ เอาละครับ เราก็ได้ตัวเลขที่ชนแล้ว ออกมาก็ได้0 1 2 3นะครับ0 1 2 3นะครับ ถ้าจับคู่นะครับลุงเนียงชอบ2นะครับ จับคู่ก็จะได้ 2 0 2 1 แล้วก็ 2 3 นะครับ ส่วนตัวอื่นท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ไปจับคู่เอานะครับ ลุงเนียงจับคู่ให้พอเป็นพิธีนะครับ ก็ตัวเลขก็จะไปโดนตัวเก่านะครับ ก็อย่าง 21 ก็เพิ่งจะออกไปนะครับ แต่มันก็ไม่แน่นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนั้นพิจารณาดูเอาก็แล้วกันนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เป็นงวดประจำวันที่ 1 เดือนสิงหาคมนะครับ 2567 ก็ใช้พิจารณญาณดูนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดู มันไม่แน่ครับ บางครั้งถ้ามันมา2สูตรเลยตรงกัน ก็จะได้ 0 1 2 3 นี่แหละครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลุดไปสูตรหนึ่งมาสูตรหนึ่งมันก็จะมีถ้ามาสูตรนี้ก็จะมี 7 กับ 8 ติด ถ้ามาสูตรนี้ก็จะมา 6 กับ 9 ติดนะครับ ก็จะต้องหลุดสูตรหนึ่งนะครับ แต่เราก็เอาตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะนำไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ